ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องสว่างสวนว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอ่ะเปิดภาพมาก็เจอกับ น้องแรปเตอร์นะพี่น้องเนาะ แล้วสาวแพงกำลังสิย่างไปอัน ซอยเวียกเพิ่นบ่หรือว่าสิได้ซอยหรือบ่ได้ซอยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าค่าน้องแรปเตอร์เพิ่นกำลังสิปั่นข้าวนะพี่น้องเนาะแบบว่าในรอบสุดท้ายเลยสุดท้ายปีนี้เลยเพิ่นสิปั่นข้าวถือว่า ปิดจ็อบ ในการเฮ็ดนาปีนี้นะเพิ่นเนาะ พาเพิ่นไป เบิ่งพี่น้องเพิ่นบ่ยอมนอนเพิ่นอยากไปพี่น้องเอ้ย บ่อยู่เนาะแต่อยากไปไปบ่ลูกไปไส เจ้าอยากไปไสฮะ มาหำนี่ก็เพิ่นก็เป็นหวัดเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเป็นไอมันอากาศมันเปลี่ยนแปลง ร้อนๆหนาวๆมื้อนี้ก็ลมตอนแรกนี่หนาวแล้วตอนแรก แดด แดดอยู่ อ้าย กำลังเริ่มสิ ปั่นข้าว ลมแฮง มาสิขี่รจักรไปวัน ก็บ่ได้ขี่ อยู่ดิลูกอยู่ดิ ได้ลูก สิได้จักสอบเด้มื้อนี้พาน้องแรปเตอร์ ไปขอข้าวก่อน ขอข้าวเพิ่นกินก่อนนะลูกเนาะ น่ะ โดย โดย พาไปลูกแม่พาไป พาไปเลาะเนาะ โอ๊ยโอ๊ย แม่ก็สิพาลูกล้มแล้วพี่น้องเอ้ย น้องแรปเตอร์นับมื้อนับแฮงคิงจมพี่น้องเอ้ย สิพาลูกล้มแล้วสะแพงก็ สิบ่แพ้ลูกแล้วแม่เพิ่นน้อยลงน้อยลง อย่าก้มติลูกมันแดดนะ <laughs> ดีใจ ดีใจพี่น้อง ดีใจ ดีใจบ่ลูกฮะ ให้พามาหลิ ว่าสิปั่นแต่เช้าพุ่นแต่รถปั่นเพิ่นปั่นหายนกนกนก จิ๊บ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 ไปลูกจิ๊บจิ๊บจิ๊บบ่ เบิ่งนก ไอ้ใส่ จิ๊บจิ๊บบ่ลูกจิ๊บจิ๊บบ่ ใส่จิ๊บจิ๊บนะ ฮะ จิ๊บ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  นางก็สิบ่ออกเลย ใช่ลูก ใช่ เอาพี่น้อยผักกระแยงมาเฮ็ดหยังแหมผักกระแยงมาเฮ็ดหยังนี่ ไอ้ครีมบ่ กินหยัง กินหยังเลย ใช่เบิดแล้ว มีบ่ตำข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นมีอยู่
เออเขาสิตำกิน
ได้ยินเสียงอีแพทมันก็
ยังเนี่ย
ขี่ปะ ขี่ปะ ขี่ปะ
มันบ่ยอมนอนนี่มันอยากมานี่
มันอยากมามึงก็ฮู้จักความบ่
สิมาปั่น
ยังบ่ได้
มาเด้อกินตำข้าวปุ้น
เอา
เอาแม่แม่
เอา
แกงบ่ได้แกงบ่ได้
เอาหลานก่อนเอาหลานก่อนให้กันไปแกงก่อน
พี่จะบ่ฮอดจะ
บ่มีเล็กแกง
เอาเล็กแกง เล็กแกงอยู่รถไถมาได้ก็บอกรถจักรไปเอา อยู่ในรถไถนะก็อยู่ในรถไถฮะ
ไป
เป็นอย่างเดียวเลยเอาแกงมา
เอารถไถมา พี่ได้เจ้าของเลยแกง
เอารถจักรไปเอาไป
การมือถือบ่
ยอมแกงบ่ได้
บ่ได้บอก
เจ้าก็แกง
บ่ได้เบิ่งเลย
บ่ได้
เรียกว่าเอาแหละ ก็บ่ได้ถามบ่ได้หยังเนาะกูก็
ธนาคารบ่ได้บ่รถไถคันนี้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้แกงลึกมันต่างหากเลยจักรเลย
จัก11แพง
มันคนละจักร
เอาคนใหญ่ได้ไปเอา
เบียร์ก่อนปั่นเขาแล้ว
ตำรวจกะยา
อยู่ในอาหารอยู่ในรถไถน่ะ
รถวิโก้ลุงหงมานี่นะ
อยู่ในรถไถ
เอารถวิโก้ลงไปเอาไว้
เล็กแกงนี่รถไถ ขี่รถจักรไปเอานะเปลือง
ขี่รถจักรกับให้สิไป ก่อนเอาไว้
ไปขี่รถจักรไปเอาฮะ
เดี๋ยวไปปีใหม่
รถไถตัวใด
มันมีจักรถไถแต่ก็รถไถอันเดียวอัน
ปั่นเขา
มันอยู่ในบ่อนนั่นนะมันเลยอยู่ในบ่อนนั้นเอาเกาะหมากไถน่ะ
เอ๊ะ
ไปเอาไปใส่กระเจเมื่อคืนเนี่ย
ไปก็กินเถียง ใครตู้ไว้เด้อบังหามหาพิมพ์ผ้า ย่า บังหามแหล่หามาโทรศัพท์
เปิดไปเบิ่งแบ้
ไปหาแบ
แม่อยู่พี่
แบอยู่พี่ได้ลูกแบมาพี่แล้วพี่นี่ได้แบนี่ฮะ
หามเอ้ยแบ้อยู่พี่
พี่แบอยู่พี่
แม่ซุนมินนะคะ
เห็นบ่เห็นบ่
แม่นี่มันหู
เห็นบ่
มันบ่ได้หูมัน
ต่างแหงไว้นั่น
มันเห็นแล้วมันจัง
ต่างแหง
เห็นแล้ว โทรศัพท์ข่อยบ่
ตากผักขะแยงแหงไว้
ตีนน่ะนะอย่าเอาไว้เด้อเอาไว้เด้อแม่ยังสิไปยิงกระโตกใส่อยู่ไหน
มันแดดก้นนะเขาไปไหนพุ่นเขาไปบังเครื่องพุ่น
โทรถามปีใหม่แล้วมันเห็น
พี่ก่อนพี่แม่
มันแดดเหรอ
ฮัลโหลได้ไหม หาไปเตะอีสานขวบค่ะบ่
เออวะ
เอออีมินลินนะแม่ วงมันแห้งค่ะ
เห็นแล้วบ่ได้แกงนะ
เบบี้เบบี้
อ๋อสีเขาน้ำม้าแล้ว สีเขาก็ม้าแล้ว เขาได้ไหมลูกเขาได้ไหม อ๋อ เขาลูก
ฮัลโหล มอดหน้าจอ
ใส่ลูกมามึงดิ
โทรศัพท์มาได้หรือมอดหน้าจอ อุ้มมันอุ้มมัน อย่าเอามันออกเด้อ จืดเนาะ อ๋อกูต้องเล่นยังว่ะ
แต่ผู้บ่าวบ่โทรมา
โทรศัพท์มันจะเพมันทายเลขบ่ได้จะโตแล้ว
จะขาย
เสียบ่ต้องนั่งเล่น
ดัก
มันเอามาหนีซ้ำจักมันปะใส่เลย
เอาแค่ตัวหนึ่งเลยสะ
คิดน้องดูจุ๊บน้องดู
สีชมพู
เป็นคุณสตรีไม่งาม
อ้าวอย่าข่าวตรงกัน
อย่าอยู่น้องเด้อมินเด้ออย่า เอาเกาะเสือเลยค่ะ
มันมีใครนั่ง
โต๊ะเกาะเสือเลยค่ะ
ให้น้องนั่งมาใส่ตัวเพื่อนตัวเพื่อนนั่งใส่นั่ง
เอาตีน
ให้มันเหยียบขึ้นเนี่ย
นั่งใส่นั่งใส่
เออให้น้องนางใส่ปะนี่
ให้น้องนั่งใส่
ให้น้องนางใส่
นั่งใส่ลูก
ให้น้องนางนี้
เออ
เอานั่ง
น้องนั่งก็เต็มเลยค่ะ นั่งก็เต็มเลยแหละน้องค่ะ
อย่ายุ่มหัวกัน no no no
อย่าได้ยุมเลยกำลังยุมเลยสำนึก ยุมหัวแม่ จอก
เหมือนเด้กับอุ้มมันขูดขาน้อง
มาอีกแล้ว
ฮะไปเอาโฟม
ใช้ตัวหนึ่งภาษาละสุดิ
โฟมน้ำก้อนมาใส่
ใช้ตัวหนึ่งดิลูก
แป๊กแป๊ก แป๊กแป๊ก
แพง
แพง
ยังไม่แพง
มีแพง
ตัวนี้แพงตัวนั้นบ่แพง
ให้น้องอุ้มวันหนึ่งให้น้องอุ้มวัน
เออเอามันเข่านี่
จะแพงจะแพงเจ้าก็จะเห็นมันแห้งเลยลูก
น้ำลูกน้ำ
เห็นบ่ น้องมึง
มันไม่ขันแพงมันกะ
เอานั่ง
โอ้ยโอ้ยนักคุ้ง
มีแต่คนพุงใหญ่
โอ้ย
อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ซื่อ
มันติดตีนมันเนาะ
มันจะออกให้นี่
มันที่ข้านลง เอาครับ
เฮ้ย ทำไป อยากนอนพามาก่อน
มานี่
เดี๋ยวจะเอาพาไปนอน
มานี่
โอ้มันบีมแขนผ่าเอ้ย
เออเจ้านั้นเขาไปในนี้เออ ยังลง
สีชมพูเหมือนกันเลย
อ๋อเป็นผู้ชายสีชมพูมันเกิด คือผู้ใส่เกือบสีเหลืองมาเออคือผู้ใส่เกือบ
บ่ใส่ใส่บ่ได้
น้องนี่น้อง
ยังหัวได้อยู่นะ
เหมือนเด้
เออเออหมดกระดาษ
เบิดเป็ด
เมื่อยแล้วเอาคำนะ
มืนมันมืน
เออ
โอเค พาแล้วนะ
เออขี่เป็ด
เอ้ยเอาขึ้นมา เปื้อนนะ เปื้อนแล้ว
แล้ว
มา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 หาแม่มามาพอพอพอเมื่อนอน
มานอน
มานอน
ดีแล้ว นั่งลง
โอ้ย
ตายแล้วหมาน่ะ
ได้แล้ว
เออมันอุบิเหตุแล้วมัน นี่มันอุบิเหตุเลยเห็นบอก มันบ่ได้นอน
หมักแล้วนะ หมักวะลูก
หามันหนีมา
เอามาพี่แล้วปั่นปวนแล้วเซ็ตเซ็ตเซ็ตบัดนี้เอา ไม่ว่ากูจะไปทางใดก็บ่ได้ ไม้ถูหญ้าดูลูก
หมามันเหงาเลยเห็นบ่
ไม้ลูกถูหญ้าดู
มันหลายเห็นบ่
มันบ่แห้งแล้วเขาบ่เกลือนะ
น่ะคือบ่เกลือข่าวมาด้วยบอกพี่ใหม่เอาเกลือข่าวมาไว้
ทางไม้ เอานางไม้ว่าเออขับตัวนี้เดี๋ยวขับตัวนี้ลูกขับตัวนี้ไม้เห็นบ่เด้เพิ่นไอซิลิดไปนะฮะ
เปื้อนนี่นี่นี่ โอ้มามีอยู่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 
ใครมา
โอ้มามีอยู่
ไปเมือบ่ลูกปะ เมืออาบน้ำเมือนอนปะ จักโมงแล้วนี่
นั่งขึ้น นั่ง สินั่งหรือบ่นั่ง เจ้าสินั่ง เจ้าบ่นั่ง
ฮอดเวลานอนแล้ว ปะ ปะ ปะ
แล้วนางมิน
สิปบเกลือแล้วทางนี้กะ อย่าดื้อลูก
พุงแฮงสวนน่ะ มันสิหักหั่นน่ะ แฮงพุงสวนน่ะ คันเจ้าคิดว่าเจ้าตุ้ย เจ้าก็อย่าใส่เครื่องฮัดหลาย ได้ยินบ่แม่มิน
บ่ บ่
เจ้าคิดว่าเจ้าตุ้ย เจ้าก็ใส่เครื่องฮัดหลายนี่น่ะ มันฮัดพุงเจ้านี่น่ะ
กำลังเฮียนเว้านะ มันเก่งนะ เอา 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 ตาย ตาย สู่ เอา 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 อย่าเฮ็ดน้องเด้อลูก อย่ายู่น้องเด้อ
เอาไปเจ้า เข้า
เอา
ไปญาติแม่เขาบัดนี้ เอ้ย ไปญาติแม่เขาบัดนี้
อ้าว นั่งบัดนี้ อ้าว นั่งในกระบอกกัน
ยัง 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 อันนี้ยัง
มันอยากจับ มันอยากออก เออ มานี่เจ้านะ
ไป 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 ลูกข่อยอยากนอนพี่น้องเอ้ย มาก็สิหลับไปเนาะลูกเนาะ ฮะ โดย <laughs> ให้แม่บ่ แม่พาไปเล่นบ่ เอานอน